วันนี้ผมก็จะพาชม Rado Diastar นะครับ กลุ่มนี้จะเป็น New Original นะครับ มีหน้าดำหน้าทอง เป็นไซส์อยู่ที่ สามสิบเก้า มิลนะครับ สายหนาสปอร์ต ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย จำราคานี้ไว้นะครับ แล้วก็วันที่ หนึ่ง กันยาเดี๋ยวผมมาอัปเดตราคาใหม่ให้ดูว่าราคาเท่าไหร่กัน อ่า รุ่นนี้มีหลุดหลุดจองหนึ่งเดือนครับ ลูกค้ารับปากว่าจะเข้ามาเอาหลายรอบแล้วครับ ก็คือยังไม่สะดวกเข้ามา ก็เลยขออนุญาตปล่อยให้ลูกค้าท่านอื่นนะครับ ถ้าท่านยังไม่เข้ามาก็ อันนี้ลูกค้าแจ้งไว้แล้วว่าให้ปล่อยลูกค้าท่านอื่นได้เลย ถ้ายังไม่เข้ามา Skeleton R Caliber แปดศูนย์แปด ครับ ตอนนี้ก็เป็น Anniversary หกสิบ ปี กลุ่ม Anniversary นะครับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย จำราคาไว้เลยนะครับ รุ่นหน้าน้ำเงินนี่ก็จะเป็นนักรีวิวเอามารีวิวเยอะครับ รุ่น New Diastar รุ่นนี้ ดูราคาหน่อยครับ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย อันนี้กลุ่มครอสนะครับ แบตเตอรี่ โคโนกราฟ ราคากลุ่มนี้รุ่นพื้นนะบาทดาวนะครับ หน้าแดงหน้าเขียว แล้วก็จะเป็นกลุ่มนี้ราคาเท่ากันนะครับ เดือนนี้ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้จะเป็นดั้งเดิม original รุ่นที่ขายดีที่สุด พลอย สิบเอ็ด เม็ด
พี่นกไปไหนนะไปเบรกเหรอคะ
ไฟเบรกครับ ไปเมื่อกี้นี่เองครับ ครับผม
ไม่มานับสต็อกหรอกนะ <laughs> แวะหาเฉยๆ
มา โอเคครับ
โอเคค่ะ
มาเยี่ยม
อ๋อออกมาแทนพี่นกเหรอหรือว่า